คอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ต่างกันอย่างไร แล้วใครร้ายกว่ากัน คอเลสเตอรอลเป็นไขมันชนิดหนึ่งที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นเองที่ตับ และยังได้รับจากอาหารที่เรากินเข้าไปด้วยค่ะ จริงๆ แล้วคอเลสเตอรอลไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไป เพราะร่างกายต้องใช้เพื่อสร้างเซลล์และช่วยให้เยื่อหุ้มเซลล์แข็งแรง ผลิตฮอร์โมนสำคัญ เช่นฮอร์โมนเพศ เอสโตรเจน และเทสโทสเตอโรน ช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้เป็นปกติ แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อร่างกายมี LDL หรือคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีมากเกินไป ซึ่งอาจทำให้ไขมันสะสมในหลอดเลือด และเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ ส่วนไตรกลีเซอไรด์คือไขมันอีกชนิดหนึ่งที่พบได้ทั้งในกระแสเลือด และสะสมในเนื้อเยื่อไขมัน ซึ่งมีหน้าที่สำคัญคือเก็บพลังงานส่วนเกินจากอาหาร โดยเฉพาะจากแป้งและน้ำตาล เพื่อใช้เป็นพลังงานสำรองในยามที่ร่างกายขาดอาหารค่ะ ไตรกลีเซอไรด์สามารถเกิดขึ้นได้จาก2แหล่งหลัก ได้แก่การดูดซึมไขมันจากอาหารโดยลำไส้เล็ก และการสร้างขึ้นใหม่โดยตับ เมื่อร่างกายได้รับแป้งและน้ำตาลหรือแอลกอฮอล์มากเกินไป และปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงเกินไป ซึ่งเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด เพราะไขมันไปเกาะตามผนังหลอดเลือด ภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งนำไปสู่โรคเบาหวาน ไขมันพอกตับ ตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน ไขมันส่วนเกินสะสมในร่างกายนำไปสู่โรคอ้วน โดยเฉพาะอ้วนลงพุง ระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในร่างกาย คือสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ ผ่านการปรับพฤติกรรม เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราทำได้ทุกวัน สุขภาพดีในระยะยาวก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ อย่าปล่อยให้ไตรกลีเซอไรด์สูงทำลายสุขภาพ เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความสะอาดของหลอดเลือด โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบตัน ควรได้รับการรักษาจากต้นเหตุแบบองค์รวมตั้งแต่เนิ่นๆ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาล้างหลอดเลือด มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 400 ปี เพื่อลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการแข็งตัวและเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดีไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างเพียงพอ ป้องกันรักษาโรคหลอดเลือดตีบตันจากต้นเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399